รักของเราเลยนะครับ
Team destroyed a turret. Monster kill. An enemy has been slain.
นะครับเพราะงั้นอุ้ยชิบหายเนาะ เขากดไม่โดนเพื่อนอย่าเข้าไปในป้อม เอาเชี่ยผิดพุ่มเอ้าหายไปไหนอะ เอ๊ะ อะไร
You have slain.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็อยู่กับแนวทางการเล่นตัวของ Helcurt นะครับตัวที่สามารถปิดไฟคุณได้ตลอดเวลานั่นเองนะฮะมารับชมกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยเล่นกันยังไงนะสำหรับ Helcurt นะครับมาครับดอยขอเริ่มที่ passive ของตัว Helcurt ก่อนนะครับ Helcurt เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่เล่นกับการเปิด map นะครับแล้วก็การซ่อนตัวเนาะคือถ้าเกิด Helcurt เนี่ยไม่โดนศัตรูเห็นนะครับน้องจะเข้าสู่โหมดซ่อนเร้นเนาะซึ่งจะทำให้น้องเนี่ยวิ่งเร็วนะครับตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถลด cooldown ของ skill 1ได้ถึง 3 เท่าเลยนะให้ดู cooldown ท่าหนึ่งนะแป๊บเดียวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับมาอีกแล้วนะครับ cooldown เต็มมันตอนนี้15 วิเนาะแต่ถ้านับจริงๆมันลดลง 3 เท่าก็คือ 5 วิเท่านั้นนะครับบวกกับตัวของ Helcurt เนี่ยก็จะรีเลือดมากขึ้นด้วยนะตามพลังโจมตีนะครับยิ่งถ้าไม่โดนต่อสู้นะมาไม่ดูนะสมมติเราออกนอกการต่อสู้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะรีเลือดได้อย่างนี้เนาะยิ่งตีแรงก็จะยิ่งรีเลือดได้ไวนะครับ Helcurt ก็จะเป็น assassin สายเดินกดดันศัตรูทำให้ศัตรูเล่นยากเนาะก็จะเล่นกับ mechanic การเปิดพุ่มหรืออะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็ mechanic ซ่อนตัวของไอ Helcurt เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเช็คพุ่มศัตรูได้นะสมมติเราเดินออกไปปุ๊บเงี้ยเห็นไหมพอหลอดเราลดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ในพุ่มเนาะสมมติเนี่ยเดินมาแตะเงี้ยก็รู้แล้วว่ามีคนอยู่ในพุ่มนะมันก็จะเป็นตัวที่เช็คพุ่มได้ง่ายมากระดับหนึ่งทีนี้นะครับถ้า1 Helcurt ครับเป็นการกระโดดไปหาศัตรูเนาะถ้าเกิดศัตรูอยู่เราไม่ได้อยู่ในโหมดที่มี passive เนี่ย ถ้า1 Helcurt ก็จะมีแต่ damage นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโหมดที่เรายังมีให้ดูตรงหลอด EXP เนี่ยถ้าเกิดมันยังเรืองแสงอยู่แล้วเราโดดไปใส่ศัตรูเนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้ศัตรูติด fear เนาะก็คือศัตรูจะเดินหนีเรานะครับแล้วก็ไม่ทำ damage อะไรใส่เราเหมือนโดน stun นั่นแหละนะฮะเพราะงั้นมันก็เลยเป็นท่าที่จำเป็นมากๆที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนเรา CC ด้วยการแบบว่าแบบอยู่ในโหมดที่ซ่อนตัวก่อนแล้วค่อยใช้ท่าหนึ่งเนาะบางคนสงสัยพี่แล้วโหมดนี้มันจะหมดไปเมื่อไหร่นะครับก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่เราเข้าระยะศัตรู 0.75 วิต่อมาเราจะออกจากโหมดนี้นะครับก็พูดง่ายๆคือพอเข้าระยะศัตรูปุ๊บโดดปั๊บเลยนะครับมันก็จะทำการ fear ได้นะครับอย่างเงี้ยโดดอัดเลยมันก็จะ fear ได้ อันนี้คือท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่สำคัญมากนะแล้วสมมุติถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับมันจะเป็นการสร้างหมอกขึ้นมาเห็นไหม หมอกนี้มันทำให้เราเนี่ยเข้าสู่โหมดซ่อนตัวได้คล้ายๆพุ่มเนาะทำให้เราสามารถวิ่งหนีหรือหลบเลี่ยงศัตรูต่อได้นะครับถ้าเราอยู่ในหมอกนั้นต่อไปแป๊บนึงนะแต่หลักก็คือฆ่าได้ก็วิ่งหนีออกเลยดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาครับคือท่าศอกของเรานะครับท่าศอกของเรานะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือเป็นการทิ่มแทงนะไปหาศัตรูนะตามจำนวน stack ที่เรามีเห็นไอ้ที่เป็นเหมือนเขี้ยว4อันใต้เลือดไหมอันนั้นแหละครับทำให้เราทิ่มศัตรูได้ตามจำนวนหนามที่เรามีแล้วกัน ถ้าเกิดเราไม่เก็บ stack เลยนะครับหนามก็จะเหลือหนามเดียวเนาะซึ่ง damage ก็จะเบามากนะครับความพิเศษของไอ้หนามอันนี้เนี่ยของตัว Helcurt เนี่ยคือมันสามารถทำงานกับพวกไอเทมที่เป็น on hit หรือการโจมตีปกติได้ เช่นเคียวสีเขียว ดาบทารอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำงานคู่อันนี้ของ Helcurt ได้ดีมากอย่างเงี้ยพอเรา skill เห็นไหมมันก็จะติดโบนัส damage ตามพวกนั้นด้วย สมมติเราเก็บ stack มานะครับ stack ของไอ้ท่า2เนี่ยขึ้นได้จากการที่เราอยู่ในโหมดซ่อนเร้นก็คืออยู่นอกการ fight อะไรอย่างเงี้ยศัตรูมองไม่เห็นอะไรเงี้ย stack มันก็จะเพิ่มเอง 1.5 วิต่อ stack นะครับแต่ว่าสมมุติเราอยากจะได้ stack ทางอื่นก็คือการโจมตีปกติก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เพิ่ม stack ได้นะครับตีธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันก็จะเพิ่ม stack ได้นะเพราะงั้นก็ตีธรรมดา 3-4 ทีแล้วก็ skill 2ซ้ำไหม damage แรงมากนะตัวนี้ส่วน ultimate ผมขอพูดง่ายๆนะครับ ultimate ทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นได้ใกล้ลงนะปกติสมมติศัตรูจะเห็นระยะประมาณนี้ถูกไหมแต่ถ้าผมกด ulti ปุ๊บศัตรูจะตาบอดนะครับมองเห็นใกล้ลงแล้วก็มองไม่เห็นเพื่อนเนาะแมตช์ก็จะมืดหมดเลยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยระยะการมองเห็นก็น้อยลงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ศัตรูมองไม่เห็นเลยมันต้องแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยถึงศัตรูถึงจะเริ่มมองเห็นเนาะเป็นท่าที่ผมมองว่าเอาไว้ใช้ในการแบบสู้เต่าสู้ object อะไรอย่างเงี้ยศัตรูก็จะไขว้เขวได้เยอะแล้วก็มองไม่เห็นอะไรนะหรือใช้ในการล้วงได้ดีเนาะประมาณนี้สำหรับวิธีการ combo ครับง่ายๆครับอยู่ในโหมด wind walk ให้ได้บ่อยที่สุดนะครับแล้วก็โดดมาให้ fear เนาะแล้วก็สอกให้โดน แค่นี้จบอันนี้คือ1 combo ในกรณีที่เรา poke ก็จะแค่นี้นะครับถามว่าทำไม poke แค่นี้เนื่องจากพอเรา poke เสร็จใช่ไหม cooldown เราก็จะกลับมาไวมากนะถ้าเราวิ่งออกนอก fight ไหมเนี่ยวิ่งกลับไปเติมในพุ่มเงี้ยไหมถ้า2ก็จะ cooldown มาแบบ5วิปกตินะถ้าเราวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็หาจังหวะโดดเข้าไปใหม่แล้วก็ ปึ๊กอย่างเงี้ยแค่เนี้ยกลับออกแค่เนี้ยเล่นแค่นี้เลยนะ Helcurt เล่นแค่นี้จริงๆก็ถ้าเป็น full combo เนี่ยดอยก็จะใช้ประมาณนี้นะโดดไปนะครับ2นะครับสาบเป็นหินแล้วก็ตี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 นะครับแล้วก็2ซ้ำได้อีกรอบอะไรอย่างงี้แล้วก็ ulti ออกอะไรหรือว่า ulti เข้าได้หมดหลักๆก็จะเล่นแค่นี้นะครับแต่ดอยคิดว่าหลักๆเนี่ย combo ที่ควรทำได้เนี่ยก็คือพยายามวิ่งเข้าหาใบแล้วก็สอกให้โดนแค่นี้พอแล้วนะครับจริงๆ auto ได้หมดเลยนะความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เวลาเล่น Helcurt เนี่ยอย่าลืมตีด้วยนะ Helcurt มันเวลามันเพิ่งออกจากสถานะเนี่ยมันค่อนข้างตีเร็วมากเห็นไหมมันตีสับมากนะมันก็จะเป็นตัวที่ DPS ค่อนข้างเร็วนะครับประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ตัวอย่างกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวของ Helcurt นะครับไปรับชมกันเลย Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม MLBB ที่เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กเกจฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุด 25% มีช่องทางการชำระที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่ SPayLater ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น 2 1
希望を持ち続ければ道は開かれる。
<laughs> เพื่อนบอกว่าทำไมไม่เอาไทเกียวมามึงเอา Helcurt มาทำไมโดนไปหนึ่งช็อตแล้วผมจะเล่นให้ดูว่า emblem แค่นี้ผมก็ไหวนี่คือ emblem ที่ผมมีตอนนี้56ครับผมก็ใช้ได้นะเป็นเลขที่กำลังสวย Helcurt ถามว่าตัวนี้เล่นอย่างไรเหรอ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ง่ายมาก นะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้เราไม่โดนจับตัวนะครับโรมิงเกมนี้เนี่ยค่อนข้าง
Deploy.
simple เนาะมีหน้าที่ก็คือเดินไปทั่วๆนะแต่อันนี้เราเป็น roam ป่วนเราก็จะป่วนเป็นหลักนะครับ เขาไม่เริ่มฟ้านะเขาเริ่มแดง
Launch attack! Enemy missing.
เดินไปป่วนเลย เรื่องหนึ่งก็ป่วนได้นะไม่ใช่ป่วน
Launch attack! First blood. Well played.
บางคนอาจจะคิดว่าพี่โอ้ซีซีแค่นั้นมีอะไรมาก นะครับคือตัวเกมนี้เนี่ยการลุมมีผลเยอะเหมือนกันนะบอกตรงๆเขาอยู่แถวนี้นะเวลาเรา วงมันเปิดมันจะไอ้นี่นะเนี่ยมีคนอยู่นะ
Enemy missing.
stack เราจะลดเนาะ โอเคกลายเป็นนาหน้าแล้วเห็นไหม จะโอเค
You have slain an enemy.
ไงงง อธิบาย Helcurt ก่อน Helcurt เวลาเรากระโดดไปในโหมดที่เรายังมี stack อยู่เนาะเราก็จะทำให้ติด fear ได้นะครับก็ศัตรูก็จะกดอะไรไม่ได้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็เวลา Helcurt อยู่ในโหมดที่พรางตัวเนี่ยหมายถึงคนไม่มองเห็นเนี่ยมันก็จะลด cooldown ท่าหนึ่งได้
Solo kill.
3 เท่าเนาะค่อนข้างไวเนาะ
Well played. You have slain an enemy.
ไว นะครับเพราะงั้นอู้ชิบหายเนาะ
An ally has been slain.
อย่า ตี เกือบแล้ว
Enemy reached level 4.
เขาไม่ตีเต่าเนาะ ถ้าเราเขาไม่ตีเต่าเราโซนไว้นะเป็นลมไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะครับตายนะเนี่ย
Gather at the turtle!
An enemy has been slain.
เก่งมากลูก
Killing spree!
แตกรถเมื่อกี้อยู่ไหนอะมีคนเห็นผมเมื่อกี้
Attack the turtle.
นี่ไงคนเห็นผมอยู่นี่
Understood.
An enemy has been slain.
ปิดไฟ แล้วท่าหนึ่งเรา cooldown จะลดไวนะถ้าเกิดเขามองไม่เห็นเรานะครับ เขากดไม่โดนเพื่อนอย่าเข้าไปในป้อม เนี่ย cooldown ท่าหนึ่ง cooldown ไวมากนะตัวนี้
Enemy missing.
เอ้าเชี่ยผิดพุ่มเอ้าหายไปไหนอะ เอ๊ะ อะไรเขาหายไปแล้ว เฮ้ยยังไม่สี่ดิพ่อหนุ่ม ได้ปะไม่ได้หรอ
An ally has slain the turtle.
ไม่ได้เขาระวังตัว หลักๆก็คือวิ่งไปวิ่งมาแหละตัวเนี้ย Helcurt เนี่ยแต่มันเป็น assassin เนาะเพราะงั้นเราแทงไม่ได้เนาะเราต้องเข้ามุมที่สวยกว่าเท่านั้นนะครับ
Request Understood.
แล้วก็ถ้าเข้าพลาดก็คือหนีอย่างเดียวนะหาพุ่มหาอะไรเข้าไปนะครับ แนะนำให้แบบเนี่ยแค่เนี้ยเข้าไปสั้นๆนะแล้วก็ออกนะครับ
Mega kill!
อย่าทำตัวเป็น fighter หรือแทงเลยนะครับเข้าพลาดแล้วออกเข้าได้ไม่ได้ไม่ช่างมันนะเน้นเข้าบ่อยนะเพราะ cooldown มันค่อนข้างเร็วโอ้ยโดนใบเลย อันนี้เขาเห็นเรานะ
Launch attack!
Understood.
ข้างล่าง3ตัว
An ally has been slain.
ล่วง1 ปิดไฟกัน โอ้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 ขอโทษ นี่นะครับเราซ่อนตัวก่อนได้นะครับ
An ally has been slain. Request backup. An enemy has been slain.
โอ้โห
An ally has been slain. Killing spree.
โอเคแล้วเวลาฆ่าได้เราก็มีเป็นเงาขึ้นมาหมายถึงว่าเป็นควันที่มาทำให้เราซ่อนตัวได้นะแต่ว่านั่นแหละ ใดๆก็ตามผมว่า ก็ต้องค่อยๆเล่นอยู่ดีแหละ
Mega kill.
มันทำเยอะไม่ได้ตัวมันต้องแบบครึ่งหลอดแล้วเข้าครึ่งหลอดแล้วเข้าอะไรเงี้ยได้อยู่ เขามีเงาไม่ใช่หรอ หมายถึงเขามีไอ้ร่างแปลงร่างอยู่
An enemy has been slain.
เทรดได้
An ally has been slain.
อากัสเหรอผมขอดูก่อนนะ เราเป็นโลมล้าโดยเฉพาะเลยนะผมว่างานหลักกันเลย โอ้สวย
Unstoppable!
ถ้าใครชอบเป็นค่าเวนี้ก็จะดีนะแต่ข้อเสียคือเพื่อนจะไม่มีแทงนะที่ผมย้ำก่อนใครหยิบมาเล่นแล้วโอ้ยพี่ตัวมันโหดมากเลยนะ พี่ก็มองว่าใน
Gather up the turtle!
rank ที่จะใช้แบบแบกชาวบ้านก็โอเคแหละแต่แบบ
An enemy has been slain.
โดยทั่วๆ ไปแล้วมันไม่ดีตรงที่มันแทงให้เพื่อนไม่ได้เนาะ rank สูงๆจะเริ่มเล่นยากขึ้นนะ Helcurt แต่ rank แรกๆถ้าคุณเป็น assassin ที่แข็งแกร่งหรือเป็นโรมมิ่งสายหัวใจ assassin เนี่ยตัวนี้ก็คงดีสุดแล้วในการแบกอ่ะ มันก็ต้องยอมรับมันแรงเนาะ โอ้ยเชี่ยมันเขากันตีได้เหรอ
Unstoppable!
ตัวนี้เวลาตีได้ stack นะเพราะงั้นมันทำให้เราแบบว่าล้วงง่ายเนาะเราโซนด้วย
Solo kill!
damage นะตัวนี้โซนด้วยความกลัวจากความมืดของศัตรูนะครับ
An ally has slain the turtle!
เนี่ยพอ ป้อมเขาแตกก็ปิดไฟวิ่งไล่เลย
Your team destroyed a turret!
โอ้ สะบัดทิ้ง แต่ผมก็ยังไม่ชินระยะปิดไฟเท่าไหร่นะว่าปิดแล้วเขามองเห็นแค่ไหนนะ
Monster kill!
โอ้โหโอ้โหโอ้เซเบอร์เซเบอร์อย่าทำผม
Solo kill!
นะครับเวลาเจอตัวที่แบบล้วงตัวเราบางมากนะบอกก่อน เวลาโดนเซเบอร์อะไรก็วิ่งหนีก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมแนะนำว่าพุ่มนี่เป็นเพื่อนรักของ เราเลยนะครับ
Your team destroyed a turret! Monster kill!
ประมาณนี้
Godlike!
โดน stun
An enemy has been slain! An enemy has been slain! Double kill!
ข้อดีคือตัวนี้ DPS เยอะ นะครับมันออกของตีเร็วเป็นหลักเนาะ
Your team destroyed a turret!
มันก็เลยจะแบบดันป้อมได้ split push ได้นะแล้วก็มันทำอะไรได้เยอะแหละแต่ว่าทำอย่างเดียวไม่ได้คือแทงไม่ได้
An enemy has been slain.
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
An ally has launch attack. Your team destroyed godlike.
อุ้ย อากาศโน
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
Legendary.
No โดนเปิดไฟ แต่ผมว่ามันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเช็คพุ่มเก่งมากเนาะคืออีกฝั่งเห็นเราเมื่อไหร่ stack เราลดปุ๊บเราก็วิ่งหนีได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ โอ้ยชิบหายแล้วผมไม่กด auto no
Down.
<laughs> ผมโดนจนได้
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
หนึ่งนะเซเบอร์ ulti ป่ะเนี่ย
You have slain an enemy. Double kill.
โอเคสวยงามผมว่าเรารอซ้อนก็โอเคนะงานเรารอซ้อนเอาอะไรเงี้ยโดดเข้าไปเฟียทีนึงหนึ่งจิ้มแล้วก็เล่นแค่นั้นแค่นี้พอละผมว่าเล่นแค่นี้วนแค่นี้อีกฝั่งก็กลัวละ แต่ว่าข้อเสียคือเพื่อนต้องเป็นคนรับเท้าให้เราก่อนในช่วงต้น เดี๋ยว
An ally has been Launch attack! Legendary!
เหมือนเรารอร้านยังไงไม่รู้
Shut down!
ก็รอร้านจริงกันแหละ
An enemy has been slain.
เฮ้ยเดี๋ยว
Double kill!
โอเค
An ally has been slain. Enemy double kill. Killing spree!
ทันปะวะถ้าเขาไปเคลียร์ผมฆ่าถ้าเขาไม่เคลียร์ฆ่าได้ปะวะในป้อม ลองดูโอเค
Mega kill!
พอดีเป๊ะ เนี่ย ดูมันตีป้อมนะปัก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 
Wiped out.
แต่เซเบอร์มาวิ่งหนีก่อน
Initiate retreat!
<laughs> มันจะฆ่าเราแล้วเซเบอร์
Understood.
มันกดตีรัวๆแน่นอนเนี่ยดูรู้เลย ผมหาทางฆ่าเขาได้อยู่นะไปถึงถ้าผมแบบถ้าเขาประมาท
Battle spell in cooldown.
ได้ปะวะไอ้เหี้ย มีวิธีปะวะแป๊บนึงนะคิดก่อน ไม่ได้ เอาจึ๊บจิ้มทีนึงจึ๊บวิ่งหนี <laughs> รอนถ้าเขาเล่นไม่เต็มผมว่ามีโอกาส <laughs> เราต้องไปตัวปิดไฟ อุ้ยแตกอุ้ยแตกเลย
Unstoppable!
โอ้โหรุนแรงมาก
Instant kill!
มันแรงมากครับน้อง
Gather at the Lord!
เช็คพุ่มก่อนเช็คพุ่มก่อนเช็คพุ่มก่อน ไงตอนนี้มัน jump scare นิดนึงนะใครเล่นตัวนี้ เช็คพุ่มเช็คอุ้ยมี
Monster kill!
ไงโอ้โหทำมาเป็นดัก คือเวลาเราวิ่งแล้ว stack รถเมื่อกี้มันจะรู้เลยไงว่ามัน ดักพุ่มอยู่นะครับ
Your team destroyed a turret!
นี่ถ้าเรารู้ว่าพุ่มไหนนี่ง่ายเลยนะ
Your team destroyed a turret!
ไปแล้ว
An enemy has been slain! An enemy has been slain!
Helcurt จ๋ายังไงดี ยังไงดีนาน่ายังไงดีนาน่ายังหน้าเรียบร้อย
Double kill! Godlike!
เอ
Victory!
โรมมิ่งที่คุณคู่ควร จิ้มไป 30% นี่แหละนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการแนะนำแนวทางการเล่นตัวของ Helcurt ของเราในตัวนี้นะฮะก็สำหรับ Helcurt เนี่ยมันก็จะเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งนะทั้ง jungle แล้วก็โรมมิ่งนะแต่ดอยคิดว่าโรมมิ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่คนน่าจะชอบหยิบมาเล่นเยอะสุดด้วยความที่ตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่เดินโรมมิ่งได้เก่งมากนะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนะสำหรับ Helcurt ที่ผมเล่นมาก็คือมันแทงไม่ได้นะครับแค่นั้นจริงๆแต่ในเรื่องของการเช็ค map การฆ่า carry ฆ่า mage ฆ่า fighter อะไรเงี้ย Helcurt ทำได้ดีมากนะครับ late game ก็ฆ่าแทงได้ด้วยนะออกดาบดำได้ก็ตีแทงแป๊บเดียวก็ร่วงเหมือนกันนะฮะนะอย่างที่บอกไปข้อเสียคือมันเป็นตัวยืนค้ำ fight ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันล้วงเก่งนะครับเพราะงั้นอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ได้ roam แต่อยากจะเล่น assassin สักตัวนะครับมันก็จะได้ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าอยากจะให้ดีนะครับ Helcurt จะเล่นได้ดีมากถ้าในทีมเรามีแท้งแบบพวกอลิสนะครับเอสเมรันดาหรือแบบยูเรนัสอะไรเงี้ยถ้าเรามีแท้งในทีมเนี่ยก็ตัวของ Helcurt จะโรมมิ่งเนี่ยก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะหรือป่าเป็นเฟสลินอะไรเงี้ย Helcurt ก็จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีมากๆเนื่องจากตัวมันเนี่ยล้วงเก่งนะครับแล้วก็เดินไปเดินมาระหว่าง map เนี่ยได้ไวมากๆนะดอยก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้ Solo ได้ค่อนข้างดีเนื่องจากมันจ่าย damage เองได้นะครับเช็ค vision เองได้ทำอะไรเองได้ค่อนข้างเยอะดัน wave เองยังได้เลยนะครับด้วยความที่ตัวมันวิ่งไวแล้วก็ตี creep ค่อนข้างไวเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางการเล่นนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน